สวัสดีครับ โจโจ้พาเที่ยววันนี้อยู่ที่เดอะมอลล์บางแคนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 5 ธันวาครับ จะเข้าไป ฟังบทเพลงเพราะๆ เพื่อน้อมรำลึกถึงพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 กันนะครับ เขามีจัด กิจกรรม 5 ธันวาที่เดอะมอลล์บางแคนะครับ บริเวณชั้น G ตรง โถงทางเข้าหน้าห้างนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบทเพลงเพราะๆกันครับ
และเพลินเทียนฟังแต่งประสานเสียงกัน ดอกมะลิวัลย์หวนบินและปวงมนทา โอ้และยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนวลผ่องนภาแสงเพลินอุราสำราญ หมู่มวลวิหกบินลงมาแต่ระนอง เฝ้าเชยชิดชมบินชมบัวบานยินเสียงบรรเลง ดังเพลงคำครานสอดคล้องกังวาน ซาบซ่านจับใจ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือนะฮะ
ครับผมพี่ทัศน์ ณ ตะกั่วทุ่งนะครับกับบทเพลงพระราชนิพนธ์สองบทเพลงไพเราะในวันนี้นะครับแน่นอนที่สุดเลยใกล้รุ่งและแสงเทียนนะครับพี่ทัศน์สวัสดีเป็นทางการ
สวัสดีครับผม
หน้าเด็กเสมอครับพี่ทัศน์ครับแต่ปกติเราจะคุ้นชินกับการที่เราเห็นพี่ทัศน์แบบเต้นเนาะ
ครับ
ลองตาแรปๆอะไรอย่างนี้แต่วันนี้มาแบบมาอย่างหล่ออย่างเท่เลย
ครับ
แล้วก็เพลงพระราช
เคยชม ร่วมพิรมใจ ด้วยความรักจริง ยิ่งใหญ่ ผูกพันหัวใจ เรามัน รัก เอ่ย เคยอยู่เคียงกัน ร่มเย็นมิเว้นวายวัน ด้วยความสัมพันธ์ยืนยง วิวา งา ยามอยู่เคียงคง สุริยาแสงส่อง โอ้ ชีวิตในโลกดำรงเริงใจ ร่างกัน วันห่างไป ไกล มืดมนมองมัวปานใด เยือกเย็นจิตใจ รันจวน ใครร้องได้ช่วยร้องนะ ให้ทะลุแมสมาเลย ไกลกัน ภาพรันใจ ครวญ ร่างกายสุดโทรมทุกส่วน จิตใจร้อนรวนแรมอ่อน รัก เอ่ย เลยกลับอาวรณ์ ค่ำคืนฝืนใจไปนอน ยิ่งมือเหมือนคอนไฟ หล่น ที่ว่าสา ยามห่างดวงกมล สุริยามองมน โอ้ ชีวิตในโลกอับจนเสื่อมสา หวังคอยเฝ้ามองยา จวบจนที่ว่าเรื่องงาม ศพความรักยามคืนคม บอกให้ช่วยกันร้อง ขอบคุณครับ อาทิตย์อับแสงโอ้ย ร้องง่ายมากเลยชะตาชีวิตครับบทเพลงต่อไปจ้า นะครับเพลงนี้น่าจะคุ้นกันเนาะ เดี๋ยวมี2รอบนะครับรอบหลังก็จะเป็นเพลงปกตินะครับเตรียมมาลงมาลัยไว้นะฮะ